เอาละค่ะ ช่วงนี้เช่นเคยค่ะ พบกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะคะ มาวิเคราะห์เจาะประเด็นร้อนกับเราในช่วงนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสนธิยานคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคนครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ สถานการณ์ในตอนนี้นะฮะสำนักข่าวทีนิวเราก็ต้องเกาะติด สถานการณ์การตั้งครม.นะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่สังคมจะต้องให้การจับตา
ค่ะ
ว่าทิศทางจะไปสู่ รูปแบบไหนอย่างไรใครจะได้ใครจะไม่ได้นะครับ
ครับ
แน่นอนแหละครับ พรุ่งนี้นะครับสภาก็จะโหวต เลือกนายก นะครับอย่าง เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเป็นใครไม่ได้ต้องเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ที่ยี่สิบแปด
อืม
สร้างสถิติ สองอย่าง ขึ้นในประเทศไทยนั่นคือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย
ครับ
อันที่สองก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดแต่สำหรับครม.ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ กำลังถกเถียงกันเยอะนะครับตำแหน่งที่น่าสนใจก็ได้แก่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรียุติธรรมนะครับ สามตำแหน่งนี้ทำไมสำคัญ รัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงมหาดไทยแน่นอนแหละครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องไปล้างบางนะครับเครือข่ายเส้นสาย ของคุณเนวิน นะครับที่โยกย้ายผู้ว่ารองผู้ว่านายอำเภออะไรไว้ ก็ต้องตามไปล้างไปเช็ดไปดูกัน
อืม
อันที่สองนะครับ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
สำคัญที่พรรคเพื่อไทยจะต้องให้การติดตามเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมเป็นต้นสังกัดของ ดี เอส ไอ นะฮะ
ค่ะ
ความสำคัญของ ดี เอส ไอ ก็ คดีก่อการร้ายซึ่งเป็นคดีทั้งหมดของคนเสื้อแดงอยู่ในมือ ดี เอส ไอ
อืม
นะครับการที่คดีอยู่ในมือ ดี เอส ไอ แล้วไม่เข้าไปดู เพราะว่า ฝ่ายคนเสื้อแดงและนปช พูดมาตลอดเวลาว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับ เมื่อ พูดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ต้องไปดูให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวเองนะครับไอ้นั่นเป็น
ค่ะ
เรื่องที่ ผมคิดว่า นปชนะครับคนเสื้อแดงหรือว่ารัฐบาลเพื่อไทยต้องทำอย่างนั้นไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับทอดทิ้งไม่ดูแลคนเสื้อแดงนะครับส่วนประเด็นที่สามเนี่ยนะครับ เรื่องที่สามก็คือการตั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็เป็นสามรัฐมนตรีสำคัญที่ต้องจับตา
ค่ะ
ภายใต้สามรัฐมนตรีสำคัญที่ต้องจับตาเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูภาพรวมทั้งหมดนะครับว่า สิ่งที่ คุณทักษิณและก็ ว่าที่นายกยิ่งลักษณ์จะต้องทำให้ลงตัวนะครับก็คือการดุล ความสำคัญของทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
ให้ เรียกว่าลงตัวทุกกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยคืออะไร บรรดาสสที่อยู่ในพรรคนะครับซึ่งเลือกตั้งร่วมให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมา อย่างยาวนานยืนหยัดอยู่กับคุณทักษิณ นะครับกลุ่มที่สองก็คือ กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ
อืม
ซึ่ง ว่ากันว่า เขายืนยันว่าเขาคือผู้ที่ทำให้พรรคเพื่อไทย ชนะ อย่างถล่มทลายนะครับ
อืม
ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ถ้าไม่มีคนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยจะชนะอย่างนี้หรือนี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงว่าเพราะนั้น อยู่ๆมีการออกมาพูดจาว่าจะไม่ให้โควต้า กับคนเสื้อแดงเพื่อภาพลักษณ์ของครม.
ครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องที่คนเสื้อแดงก็มีสิทธิ์ที่จะน้อยใจ และมีโอกาส ในการที่จะ ส่งสัญญาณบางอย่างออกมา
อือฮึ
เหมือนกับเราได้เห็นสัญญาณเป็นระยะเช่นคุณธิดาเขียนเฟซบุ๊กว่ายังไงนะครับคุณ ทุกคนนะ
ครับ อาจารย์ธิดาเขียน Facebook ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีอายุสั้นหรือยาวอย่างไรเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่การจัดครม.ในครั้งนี้ด้วย
ครับ
อือฮึ
นี้เนี่ย การ จัดครม.ในความหมายคนเสื้อแดงเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง ที่เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องที่คนเสื้อแดงจะต้องได้ตำแหน่ง
ครับ
แห่งผลเพื่อจะเข้าไปทำงาน เรื่องที่สองคือเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งดูเป็นปมและก็เป็นประเด็นอันสำคัญยิ่งอยู่ในขณะนี้
อืม ครับ
ถ้าชื่อพลเอกยุทธศักดิ์เนี่ยนะครับนอนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเอ่ยชื่อนี้มากระแสในพรรคไม่มีการขยับคัดค้านและก็เป็นชื่อที่ น่าจะเชื่อว่าคุณทักษิณได้เคาะแล้วนะครับ
อืม
เคาะไม่เคาะตามตามตามเราดูดิพลอากาศ พลเอกยุทธศักดิ์ลาออกจากตำแหน่งต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้ว ใน เอกชนที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้เตรียมตัว มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถามว่าเหตุผลอะไรที่มีการเลือกพลเอกยุทธศักดิ์ขณะที่มีคนเสนอตัวเยอะแยะ เช่นพลเอกพัลลภ ปิตนี ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งในหลายจังหวัดแล้วก็เป็น ผู้ที่เรียกว่าทุ่มเทให้กับคุณทักษิณในช่วงระยะหลังเนี่ยนะครับอย่างเต็มที่
ครับ
เสนอตัวเองมาเสียด้วยซ้ำ ก็ แผ่วหายไป เพื่อนเตรียมฐานรุ่นสิบนะครับ ของ ทักษิณก็มีเยอะแยะหลายคน เหมือนกับที่หม่อมหลวงณัฐกรเสนอว่าอย่างไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องเป็น รุ่นสิบ ก็
อืม
แผ่วไป กลายมาเป็นชื่อของพลเอกยุทธศักดิ์ ประเด็นหลักๆเรื่องนี้น่าจะมาจากแนวทางที่คุณทักษิณพูดไว้แน่นอนนั่นก็คือ แนวทางที่บอกว่าแก้ไขแต่ไม่แก้แค้นความหมายแก้ไขไม่แก้แค้นเนี่ยครับ
อืม
ก็แน่นอนแหละครับว่าคุณทักษิณไม่อยากจะปะทะกับกองทัพไม่อยากจะปะทะ กับพวกที่ ไพร่เสื้อแดงเรียกว่าอำมาตย์
อืม
ครับ
นะครับ อันนี้นี่ผมไม่ใช่ผมไปเรียกเขาไพร่นะเขาเรียกตัวเขาเองแล้วเราจำแนกให้เห็นว่าฝั่งหนึ่งไพร่ฝั่งหนึ่งอำมาตย์เนี่ยนะครับ พันตำรวจโททักษิณต้องการประนีประนอม นะครับเมื่อต้องการประนีประนอมเนี่ยการเลือก พลเอก ยุทธศักดิ์มาเนี่ยก็เพราะ พลเอกยุทธศักดิ์มีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับท่านพลเอกเปรมประธานองคมนตรี
ครับ
แล้วก็ประสานกันได้กับทุกฝ่าย มันก็ดูคือแนวโน้มที่ประนีประนอม ในขณะที่คนเสื้อแดงหรือจตุพรออกมาจากคุกเมื่อวานยืนยันว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีกับอภิสิทธิ์สุเทพแน่นอนเลยครับรวมทั้งทหารซึ่งเป็นผู้สั่งการ นั่นเป็นสัญญาณจากคนเสื้อแดงว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ลงตัวอยู่หรืออย่าง กรณีของพลเอกอำนวย ธีรชุนหะเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาพิเศษของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ก็เป็นนายทหารรุ่นสิบนะออกมาพูดตรงๆเลย ว่า คัดค้าน การเอาพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาเนี่ยนะครับ มาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ข้อหาหนักๆนะฮะไอ้ข้อหาไม่เคยช่วยงานพรรคเนี่ยไม่เป็นไรแต่ข้อหาคือไม่มีวิสัยวิสัยทัศน์ทางด้านความมั่นคง
อืม
หนัก และบอกว่า หาก ตั้ง พลเอกยุทธศักดิ์ไปและมีคนเสื้อแดงออกมาประท้วง พลเอกอำนวยจะลงไปช่วยสนับสนุน แน่นอน
อืม
ด้วยท่าทีแบบนี้แหละครับเป็นท่าทีที่เรียกว่า
ครับ
กำลังเป็นประเด็นของปัญหาจึงเป็นที่มาทำให้สำนักข่าวรอยเตอร์วิเคราะห์ว่าช่วงเวลาฮันนีมูนของคุณยิ่งลักษณ์หมดลงแล้ว
อืม
อืม
แปลกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
จะมีการประชุมเลือกกันในสภาพรุ่งนี้ เลือกตั้งมาหนึ่งเดือน นะครับหนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนับตั้งแต่สามกรกฎาคมมาถึงสามสิงหาสี่สิงหาเพิ่มมาหนึ่งวัน ยังไม่ได้ทำรับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีเลยสื่อต่างประเทศวิเคราะห์แล้วว่า หมดอายุเวลาฮันนีมูนทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับก็มาจากปัจจัยภายใน ของตัวเองทั้งสิ้นนะครับซึ่ง
อืม
สิ่งเหล่านี้ถ้าพินิจพิจารณาก็จะเห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า มันเป็นส่งสัญญาณก่อเหตุก่อเหตุมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วแต่การเลือกคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกอย่างรวดเร็วและการผสมผสานกันในหลายๆส่วนของพรรคเพื่อไทยเป็นแนวร่วมชั่วคราวถึงวันนี้จึงต้องมีปัญหาครับ
ครับเอาละครับเห็นภาพชัดเจนครับขอบพระคุณมากครับคุณสนธิยานครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับก็เป็นผมเชื่อว่าทุกมุมมองก็มองแบบนี้ว่า
อืม
ทุกกระแสเนี่ยทั้งในพรรคเองทั้งนอกพรรคก็คือคนเสื้อแดงเนี่ยต่างกดดัน
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์เข้าไปมากขึ้นทุกขณะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเสื้อแดงเขาจะเห็นภาพแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าคนที่รักคุณทักษิณเนี่ยเขาจะเห็นสถานการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม
ก็เป็นสถานการณ์ที่หนักต้องใช้ ความคิดเยอะในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้จึงอยากที่จะลารายการด้วยอะไรอะไรที่มันสบายสบายกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่สี่สิบเจ็ด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับของพี่มาร์คนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่มาร์คในฐานะที่จะเป็นว่าที่ อดีตนายกรัฐมนตรีจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีละ
อืม
ก็เลยฝากอะไรถึงน้องปู น้องปูเนี่ยอายุ สี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องปูเนี่ยจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพี่มาร์คนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เลยมีการให้สัมภาษณ์ กันไปกันมาคุณอภิสิทธิ์ก็ฝากด้วยละกันขอเป็นของขวัญวันเกิดได้ไหมดูแลประเทศชาติต่อจากผมหน่อย
อืม ค่ะ
ขณะที่น้องปูเองก็อวยพรวันเกิดพี่มาร์คบอกว่า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็จะทำหน้าที่ดูแลประเทศชาติต่อจากพี่มาร์คเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับเราจะลารายการวันนี้นะครับด้วยเสียง
ค่ะ
การให้สัมภาษณ์ของทั้งสองคนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเน้นย้ำข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยคุณจิตติครับ
ใช่ค่ะ ก็ทิ้งท้ายกันด้วยนะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราค่ะ โดยร่วมเป็นเครือข่าย เฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันนะคะ โดยคุณผู้ชมนั้นพิมพ์ชื่อที่อยู่ค่ะ ส่งมาที่ สี่หกเจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ผ่านโทรศัพท์มือถือมาค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็ส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ละค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร่วมลงชื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ว่าด้วยผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นคัดค้านก็เซ็นชื่อนะคะ ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับค่ะ ส่งแฟกซ์นะคะ มาที่ ศูนย์สอง ห้าสองห้า สี่สองห้าเก้า นะคะ ผ่านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยค่ะ หรือส่งทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับเอาละครับอย่างที่เรียนนะครับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยการให้สัมภาษณ์ของ คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณอภิสิทธิ์นะครับลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือโอกาสนี้นะคะก็ขอเอ่อก็ถือว่าขอขออวยพรวันเกิดให้คุณอภิสิทธิ์นะคะก็เอ่อมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะและในฐานะที่เป็นน้องใหม่ก็คงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็ทุกอย่างเราคงต้องมาทำงานด้วยกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
อะไร
เห็นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาอวยพรวันเกิดให้ท่านนายกว่าขอให้มีความสุขแล้วก็แข็งแรงอยากจะให้ทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์
ยินดีที่ยินดีจะทำงานในสภานะครับเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าอยู่แล้วก็ขอขอบคุณครับ
ในวัน วันเกิดวันวันนี้ถ้าขออะไรคุณยิ่งลักษณ์ได้อยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์ทำอะไร
ก็ให้ทำเพื่อประเทศครับ